สวัสดีค่ะ The Happy Time นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงในเรื่องของ verb นะคะ verb ก็คือคำกริยานะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่ สี่ แล้วนะคะ คลิปที่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ลองย้อนกลับไปดูนะคะ เป็นคำกริยาที่ใช้กันบ่อยนะคะ คือวันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าวิธีการอ่านของ verb แต่ละตัวนะคะ เป็นยังไง แล้วก็ตัวอย่างประโยคนะคะ วิธีการใช้ใช้ยังไงนะคะ ไปดูที่คำแรกเลยนะคะ คำแรกนะคะ B O T H E R นะคะ การออกเสียงนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สอง พยางค์อย่างนี้นะคะ B คือเบนะคะ O คือ O นะคะ เป็นบออย่างนี้นะคะ บอ T H นะคะ เป็นทอทงนะคะ หรือว่าเป็นการเอ่อเป็นเสียงแบบ อย่างนี้นะคะ คือปลายลิ้นนะคะ ต้องอยู่ระหว่างฟันบนแล้วก็ฟันล่าง แล้วก็มีการพ่นลมออกมานะคะ E R คือ er นะคะ กลายเป็น bother นะคะ bother นะคะ bother แปลว่าเป็น verb นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็น verb แปลว่า ตื้อนะคะ ตื้อ หรือว่าแบบกวนอะไรเงี้ย รบกวนนี้นะคะ หรือว่าแบบเป็นกังวลนะคะไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่า I'm sorry to bother you with my troubles นะคะ um, I'm sorry ก็คือฉันขอโทษนะคะ to bother you ก็คือเหมือนที่แบบรบกวนคุณนะคะ with คือเอ่อกับนะคะ my troubles คำนี้ tr คือเธอนะคะ ทร o u นะคะ trouble นะคะ trouble trouble นะคะ แล้วก็มีเติม s นะคะ troubles ก็คือ troubles เป็นคำนามนะคะ แปลว่าปัญหา ก็ฉันเอ่อขอฉันขอโทษนะคะ ที่แบบรบกวนคุณด้วยปัญหาของฉันนะคะ my troubles นะคะเอ่อตัวอย่างประโยคที่สองนะคะ that man นะคะ will never นะคะ that man will never bother you again นะคะ he said นะคะ แปลว่าผู้ชายคนนั้นนะคะ that คือนั่นนะคะ this คือนี่ ผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะ never ก็คือ will คือคือจะใช่ไหมคะ never คือจะไม่เคย จะไม่มารบกวนคุณ again จะไม่รับมาจะไม่มารบกวนคุณอีกนะคะ เขาผู้ชายคนนั้นพูดเอาไว้นะคะ say ตัวนี้นะคะเป็นเอ่อเป็น verb ช่องสองของ say นะคะที่แปลว่าพูดเนาะตัวอย่างประโยคที่สามนะคะก็คือ don't bother to ask questions นะคะ because you won't get many answers นะคะ answers ก็คือ don't bother คืออย่า อย่าเป็นกังวลเลยที่จะ ask คือถามที่จะถามปัญหาที่จะถามคำถามนะคะ because เพราะว่าคุณจะไม่มีทางได้คำตอบที่มากมายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำว่า bother นะคะ แปลว่า ตื้อกวนหรือว่าเป็นกังวลอ่าไม่ยากนะคะ ทีนี้ไปดูคำที่สองนะคะ คำนี้เนี่ยเราจะออกเสียงว่าจะออกเสียงเป็นอย่างนี้นะคะ จะออกเสียงเป็น around นะคะ allow โอ้ผิดนะคะ allow นะคะ อันนี้จะไม่ใช่ alone นะคะ ไม่ใช่ alone นี่จะอ่านว่า allow ถามว่า o w ทำทำไมถึง L O W เนี่ย เราจะรู้กันว่าเอออ่านแบบ low นะคะคำนี้ low ที่แปลว่าต่ำใช่ไหมคะ เราก็จะออกเสียงว่า low แต่ทำไมคำคำนี้เราออกเสียงว่า low นะคะ เพราะว่า O W เนี่ย มันสามารถออกเสียงได้สองแบบก็คือทั้ง O ทั้ง R นะคะ ทีนี้ในที่นี้มันจะออกเสียงว่าเป็นเสียง R คือ allow นะคะ allow allow แปลว่าเป็น verb นะคะ แปลว่าอนุญาตนะคะ อนุญาตหรือว่าแบบให้อะไรประมาณนี้นะคะ I do not allow myself to judge นะคะ myself to judge him คำนี้นะคะ J J คือเจอนะคะ U คืออะคือไม้หันอากาศนะคะ D คือ the นะคะ แล้วก็ G E นะคะ ออกเสียงเป็นเจอนะคะ เป็น judge นะคะ เป็น judge him and would not have others นะคะ to do uh, others do so นะคะ แปลว่า I do not allow myself ก็คือฉันเนี่ยไม่อนุญาตให้ myself คือตัวของฉันเนี่ย to judge judge แปลว่าตัดสินนะคะ judge ก็เป็น verb เหมือนกันนะคะ ตัดสินเขานะคะ และก็ would not have others do so แล้วก็ไม่ให้คนอื่นเนี่ยทำอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ ประโยคที่สองนะคะ allow me to give you a piece of advice นะคะ allow me to give you a piece of advice นะคะ advice นะคะ เป็นคำนามนะคะ ในที่นี้นะคะ แปลว่าคำแนะนำนะคะ ก็คือว่าเอ่ออนุญาตให้ฉันเนี่ย ให้คำแนะนำกับคุณหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ a piece of advice ก็คือเหมือนให้คำแนะนำกับคุณหน่อย แล้วก็ประโยคที่สามนะคะ was it too much to allow him time to think about it นะคะ ก็คืออันนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ก็คือมันจะมากเกินไปไหม ถ้าเกิดว่าจะอนุญาตให้เขาอนุญาตให้เขาเนี่ย มีเวลาที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะ เกี่ยวกับมันประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ allow นะคะ allow นะคะ ไม่ใช่ allow นะคะ allow แปลว่าอนุญาตแล้วก็ให้นะคะ ต่อไปค่ะคำที่สามนะคะอ่าคำนี้คำนี้นะคะ ออกเสียงว่าแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ follow นะคะอ่าอันนี้เป็น low แล้วนะคะ follow นะคะ follow แปลว่าเป็น noun เอ้ยเป็น verb นะคะ แปลว่า ปฏิบัติตามนะคะทำตามอะไรประมาณนี้ We must follow the rules of the game. พวกเราจะต้องทำไมคะ พวกเราต้องปฏิบัติตามกฎของเกมนะคะ แล้วก็ประโยคที่สองคือ I'll นะคะ I'll follow you back to the house นะคะ I'll ตัวนี้ย่อมาจาก I เออ I will นะคะ ก็คือฉันจะทำไมคะ follow คือจะตามคุณกลับไปที่บ้านนะคะ ประโยคที่ สาม คือ if they don't want our food นะคะ why would they follow us นะคะ ก็คือเป็นประโยคคำถามเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามี question mark ใช่ไหมคะ If they don't want our food ถ้า if คือถ้า ถ้าพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการอาหารของพวกเรานะคะ why would they follow us แล้วทำไมพวกเขาเนี่ยถึงตามเรามานะคะ Why would they follow us นะคะทำไมพวกเขาถึงจะต้องตามเรามาอืมนะคะ อันนี้ก็คือ follow นะคะ ไม่ใช่ follow นะคะ follow นะคะ เป็น verb แปลว่าปฏิบัติตาม คำต่อไปนะคะ คือ believe นะคะ แบ่งออกเป็นอย่างนี้นะคะ b e b นะคะ l คือลอลิงนะคะ I E นะคะ เป็น E นะคะ แล้วก็เอ่อ V ก็คือเป็นฟอฝานะคะ believe นะคะ ตัว V คือเราก็จะต้องกัดริมฝีปากนะคะ เวลาออกเสียง believe นะคะ พอจบคำก็คือกัดริมฝีปาก believe นะคะ แปลว่าเป็น verb นะคะ แปลว่าเอ่อเชื่อนะคะ เช่น don't believe everything don't นะคะ believe คำนี้นะคะ อันนี้จะออกเสียงว่า อย่างนี้นะคะ เป็น every Thing นะคะ everything you hear. Don't believe everything you hear ก็คืออย่าเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ยินนะคะ ประโยคที่สองคือ I can't believe ฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะเชื่อได้เลย I finally found you ฉันไม่ฉันไม่สามารถเชื่อได้เลยว่าในที่สุดเนี่ยฉันก็จะได้พบคุณ ฉันก็ได้พบคุณนะคะ ต่อไป if you don't believe me, then believe an expert นะคะ expert ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่เชื่อฉัน ก็ให้เชื่อผู้เชี่ยวชาญละกันนะคะ expert คือผู้เชี่ยวชาญเป็นคำนามนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ believe นะคะคำต่อไปค่ะ คือ ออกเสียงอย่างนี้นะคะไอ้แบ่งประโยคแบ่งคำอย่างนี้นะคะ con นะคะ consider นะคะ consider consider เป็น verb นะคะ แปลว่าพิจารณานะคะ อย่างเช่น she paused to consider her options again นะคะ she paused to consider her options again ก็คือว่าหล่อนเนี่ยเขาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหยุดที่จะพิจารณา her options option ก็คือทางเลือก ก็คือทางเลือกของเขาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ We will consider what kind of music they are like นะคะ พวกเราจะพิจารณาว่า what kind of music ก็คือ music ประเภทเอ่อเพลงประเภทไหนนี่ที่พวกเราเหมือนนะคะ ที่พวกเราเหมือน แล้วก็ประโยคที่สามก็คืออ้อเดี๋ยวนะคะ ที่พวกเราเหมือนแต่คือบางคนเนี่ยเอ่อคำว่า like เนี่ยนะคะ เป็นแปลว่าชอบใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าอันนั้นอะถ้าเป็น verb เนี่ยจะแปลว่าชอบนะคะ เป็น verb แปลว่าชอบ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น adjective เนี่ยจะแปลว่าเหมือนนะคะ ในที่นี้เนี่ยมันแปลว่าเป็น adjective ทำไมถึงรู้ว่าเป็น adjective เพราะว่ามันมี are are เนี่ยทำหน้าที่เป็น verb อยู่แล้วนะคะ เป็น verb to be ใช่ไหมคะ หลัง verb to be เนี่ยมันก็จะต้องเป็น adjective ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดไม่ได้เติมแบบ ing เติม ed อะไรพวกนี้นะคะ they are like ก็คือที่พวกเขาเหมือนนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็บอกว่าพวกเราเนี่ยจะพิจารณาว่า music ว่าเพลงประเภทไหนเนี่ยที่พวกเราเหมือนนะคะ ประโยคที่สามคือ have you considered moving to London นะคะ Have you considered moving to London นะคะ ก็คือว่าคุณเนี่ยเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ คุณเนี่ยแบบเคยแบบพิจารณาบ้างไหมที่จะย้ายไปอยู่ที่ London นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้า คำที่ใช้กันบ่อยนะคะ ที่พบเห็นกันเยอะเนาะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ความหมายของมันก่อนเนาะว่า verb แต่ละตัวความหมายของมันคืออะไรนะคะ แล้วก็มันจะทำหน้าที่ยังไงนะคะเรามาทบทวนกันนะคะว่าวันนี้นะคะเราเรียนอะไรไปบ้าง นั่นก็คือคำที่หนึ่งใช่ไหมคะ คือคำว่า bother นะคะ bother แปลว่า ตื้อนะคะ กวน หรือว่าเป็นกังวล คำที่สองนะคะก็คือคำว่า allow นะคะ allow แปลว่าอนุญาตนะคะ หรือว่าให้ คำที่สามคือ follow นะคะ follow คือแปลว่าตามหรือว่าปฏิบัติตามนะคะ คำที่สี่คือ believe believe คือเชื่อ คำที่ห้าคือ consider consider คือพิจารณานะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์อย่างเช่นเคยนะคะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณค่ะที่ติดตามกัน